สถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่อง 7 ร่วมกับ บริษัทไทยประกันชีวิตจำกัด
มหาชน
และคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล เสนอรายการพบหมอศิริราช
สวัสดีค่ะ เวลาที่เราเจ็บป่วยไปพบแพทย์ แพทย์จะทำการซักประวัติและตรวจร่างกาย บางครั้งอาจต้องมีการส่งตรวจทางห้องปฏิบัติการ และมีจำนวนไม่น้อยที่ต้องตรวจเพิ่มเติมทางรังสีวิทยา การทำ MRI เป็นวิธีหนึ่งในการตรวจหาโรคที่มีความแม่นยำสูง เพื่อให้ได้การวินิจฉัยที่ถูกต้อง รายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้น ไปฟังจากคุณหมอผู้เชี่ยวชาญกันเลยค่ะ เครื่อง MRI คืออะไร
MRI ย่อมาจาก Magnetic Resonance Imaging เครื่อง MRI จึงหมายถึงเครื่องตรวจสนามแม่เหล็กที่ได้รับการพัฒนามาเพื่อการตรวจวินิจฉัยทางการแพทย์ โดยหลักการการทำงานของเครื่อง ตัวเครื่องจะส่งคลื่นวิทยุไปยังบริเวณส่วนตรวจของผู้ป่วย เนื้อเยื่อต่างๆได้รับคลื่นวิทยุก็จะดูดซับพลังงาน และก็คายพลังงานออกมาเข้าสู่ตัวรับสัญญาณ แปลออกมาเป็นภาพทำให้รังสีแพทย์สามารถทำการวิเคราะห์และวินิจฉัยโรคต่อไปได้
ปัจจุบันเครื่อง MRI ตรวจอะไรได้บ้าง
เครื่อง MRI สามารถตรวจได้กับทุกส่วนของร่างกาย นับตั้งแต่ศีรษะจนกระทั่งถึงปลายเท้า ส่วนที่มีการถูกส่งตรวจมากที่สุดตามข้อบ่งชี้ ได้แก่ระบบประสาทสมองและไขสันหลัง
ควรเตรียมตัวก่อนเข้ารับการตรวจด้วยเครื่อง MRI อย่างไรบ้าง
การตรวจโดย MRI ผู้ป่วยไม่ต้องเตรียมตัวเป็นพิเศษ ภายหลังจากได้รับการนัดหมายการตรวจจะได้รับการคัดกรองความปลอดภัย ผู้ป่วยเมื่อมาทำการตรวจควรถอดเครื่องประดับโลหะทุกชนิดออกจากร่างกายเพื่อความปลอดภัย สำหรับสุภาพสตรีโปรดงดการแต่งหน้าเมื่อทำการตรวจบริเวณศีรษะใบหน้าหรือลำคอ ระหว่างการตรวจผู้ป่วยอาจจะได้ยินเสียงดังเนื่องจากการทำงานของเครื่อง แต่จะได้รับอุปกรณ์อุดหูเพื่อลดเสียงที่ดัง
การตรวจด้วยเครื่อง MRI ก็มีข้อห้ามในผู้ป่วยบางราย ซึ่งคุณหมอก็จะมาให้คำแนะนำในช่วงรักสุขภาพค่ะ
ข้อห้ามมีอยู่ 4 ข้อด้วยกันข้อที่ 1 ผู้ป่วยที่มีเครื่องกระตุ้นหัวใจที่เรียกว่า cardiac pacemaker ข้อ 2 ผู้ป่วยที่ได้รับการรักษาผ่าตัดและมีการฝังโลหะอยู่ภายในเนื้อเยื่อของร่างกาย ข้อที่ 3 ผู้ป่วยที่คิดว่ามีสิ่งแปลกปลอมที่มีส่วนผสมของแม่เหล็กหรือโลหะฝังอยู่ในดวงตา และข้อที่ 4 ผู้ป่วยที่กลัวสถานที่แคบ หากมีข้อสงสัยผู้ป่วยสามารถรับคำปรึกษาและคำแนะนำได้จากแพทย์ในโรงพยาบาลหรือสถานบริการนั้น
สนับสนุนโดย บริษัทไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน